มีแต่ผู้ชาย เหมือนตักบาตรทุกคนเลย ตักข้าวใส่ ในใบตอง แล้วก็มาตักกับข้าวใส่ในใบตอง แล้วทานยังไง ช้อนเนี่ยมัน คนอื่นใช้ได้เดี๋ยววันนะเสื่อม ทานยังไง ถูกต้องมือเขาจะมีน้ำให้ขันหนึ่งอย่าไปดื่มนะ ล้างมือ ล้างมือเสร็จ เปิบข้าว ข้าวกับผัดผักไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือพวกต้มถั่ว เทแล้วมันจะไหลออกอาตมาก็คอยดูโต๊ะข้างๆเขาทำไมเขาเอาข้าวล้อมไว้ มีทักษะชีวิต ล้อมไว้แล้วเขาก็เปิบได้ เปิบแล้วมันก็หกมานี่ แล้วเขาก็เลียขึ้นไปนี่ วรรณะบริสุทธิ์ ยังปฏิบัติจะอยู่ทุกวันนี้ เพราะ ส่วนนั้นของประเทศไม่มีพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา ปฏิเสธความเชื่อว่ามีพระพรหมสร้างโลก มนุษย์เกิดมาตามกรรมณชัจจาวสโลโหติณชัจจาโหติพรามโน พุทธเจ้าตรัสว่า มนุษย์ไม่ได้เป็นคนวรรณะต่ำเป็นคนถ่อยเพราะชาติกำเนิด ไม่ได้เป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิด เป็นคนวันเอ่อเป็นคนถ่อยเพราะการกระทำ กัมมะกัมมุนาวสโลโหติ กัมมุนาโหติพรามโน เป็นคน ต่ำคนถ่อยเพราะการกระทำเป็นคนประเสริฐเพราะการกระทำ มนุษย์เกิดมาเท่ากันล่ะ และเทวดาก็ไม่ได้ประเสริฐกว่ามนุษย์ วิชาจารณะสัมปันโนโสเสโถเทวมานุเส บุคมนุษย์นี่แหละ ที่ถึงพร้อมด้วยวิชาความรู้จรณะความประพฤติที่ดีงาม ประเสริฐสุดกว่าเทวดาและมนุษย์ ไม่ให้กลัวเทพ พูดผีปีศาจ เป็นอิสระหมดเลย แต่ปรากฏว่าตามมาคุมเราถึงนี่นะ พระพรหมตอนนี้พระพิฆเนศ นะ ใช่เยอะหมดเลย แต่ที่จริงต้องใช้ต้องการให้เราเป็นอิสระในภายนอกระบบต่างๆไม่ควบคุมไม่กำกับ ภายในก็ไม่ให้เป็นทาสของสิ่งที่มาควบคุมมากำกับ ในใจเรา ต่อยกันฆ่ากันเพราะบันดาลโทสะ แสดงว่าเราเป็นทาสของความโกรธ ไปขโมยเพราะอดอยาก ติดคุกเพราะเป็นทาสของ ความหิวความโลภ เราเป็นทาสทั้งภายในทั้งภายนอก พระพุทธเจ้าบอกว่าข้างนอกก็ปลดอิสรภาพให้หมดแล้วนะ เหลือแต่ข้างใน เป็นทาสของความคิดเราเองด้วย โมหะ ทิฏฐิ อยู่ๆเป็นคนไทยด้วยกัน ทะเลาะกัน เป็นทาสความคิดทางการเมือง พระก็จะตีกัน เป็นทาสความคิดทั้งนั้น คนเราถ้าปลดปล่อยภายในจิตใจได้เนี่ย มันจะมีวิมุตติคืออิสรภาพทั้งภายนอกทั้งภายใน เป็นชีวิตที่เบาสบาย เราเครียดอยู่ทุกวันนี้เรากังวลอยู่ทุกวันนี้เพราะเราเป็นทาสความคิดของเราเอง เราจึงมาแสวงหาทางออก ถามว่าแล้วทางออกมันอยู่ที่ไหน อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าแก่นของ พุทธธรรมเรื่องอะไร คนที่แสวงหาธรรมะเพื่อให้ถึง แก่นคืออิสรภาพเนี่ย มักจะไปไม่ถึง มาฟังเทศน์ฟังธรรมนานนี่ ไม่เห็นรวยสักที เนาะ ไม่รวย สอบก็ไม่ได้ งานก็ไม่ดี อุตส่าห์เป็นคนดีแล้วทำดีได้ดีมีที่ไหน โอ้ ไปว่าธรรมะอีกนะ แสดงว่าเราหา ธรรมะ ไม่ใช่ที่ อิสรภาพแต่หาที่ความรวย ความสำเร็จในชีวิต ความมีชื่อเสียง ใครที่เข้าหาธรรมะแต่ไปหวังผลเป็นความรวยความ เอ่อเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จในชีวิตเขาเรียกว่าเหมือนพระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนคนที่เข้าไปในป่าไม้ ไปแสวงหา แก่นไม้ แต่ไปติดอยู่ที่ กิ่งและใบ แบกกิ่งและใบกลับบ้านบอกนี่คือแก่น อะไรคือกิ่งและใบของศาสนา คือ ลาภยศ อะไรต่างๆที่เราปฏิบัติธรรมเพื่อหวังสิ่งภายนอก นี่คือกิ่งและใบ บางคน เข้าไปในป่าไม่ไปติดที่กิ่งและใบ ไปเอาสะเก็ดมา สะเก็ดของต้นไม้ แล้วก็บอกว่านี่คือแก่น อะไรคือสะเก็ดของพระศาสนาสะเก็ดของธรรมะ อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบเฉยๆนะว่ามันไม่ใช่แก่น พระพุทธเจ้าเรียกว่า สิ่งที่เป็น สะเก็ดของพระศาสนาคือศีล ศีลห้าศีลสิบที่เรารักษากันเนี่ย ยังไม่ใช่แก่น เป็น สะเก็ดของพระศาสนา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารักษาศีล แล้วไปติดอยู่ที่แล้วเป็นสะเก็ดปัญหาอยู่ที่ว่าต้นไม้มันก็ต้องมีสะเก็ดต้องมีเปลือก แต่ถ้าเราจะเอาแก่นเราต้องผ่านสะเก็ดผ่านกิ่งใบผ่านเปลือกไปถึงแก่นให้ได้ ในการปฏิบัติธรรมเราก็ต้องผ่านศีล รักษาศีล แต่ถ้าเราหยุดอยู่ที่ศีล ไม่ทำต่อ เรียกว่าเราติดอยู่ที่สะเก็ดของพระศาสนา ท่านบอกให้เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อเข้าไปในป่าไม่เอาสะเก็ดละไม่เอากิ่งใบไม่เอาสะเก็ด เอาเปลือกพระศาสนามาเปลือกของต้นไม้มา เปลือกของต้นไม้คือสมาธิ สมาธิที่เราปฏิบัติเนี่ยสมถกรรมฐานเป็นเปลือกของ ธรรมะ ท่านบอกว่าอย่าหยุดอยู่แค่นั้นเพราะมิฉะนั้นเราจะได้แค่เปลือก ไปต่ออีก ยังไม่เจอแก่นเขาเรียกว่าไปเจอกระพี้ กระพี้อยู่ระหว่างเปลือกกับแก่น แต่เรานึกว่าเป็น แก่น ยังไม่ใช่ กระพี้ของศาสนาคือ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อย่างเช่นเราไปหาผู้วิเศษทั้งหลายเนี่ย ผู้วิเศษก็ปฏิบัติเพื่อ มีอิทธิฤทธิ์มีดวงตา ทิพย์มีอะไรต่างๆ เป็นปาฏิหาริย์ หยุดอยู่แค่นั้นเป็นกระพี้ ไปต่อจากกระพี้จึงเป็นแก่นแก่นของพระศาสนาคือ วิมุตติ ความหลุดพ้น เราดูแล้วว่ามันยากนะ ไล่มาตั้งแต่กิ่งใบ เลื่อยกิ่งใบสะเก็ดเลื่อยมาจนถึงแก่น หลักปฏิบัติอยู่ตรงนี้ อันนี้พูดพูดถึงภาพรวม หลักปฏิบัติอยู่ที่ว่า อย่าไปหยุดอยู่เพียงที่กิ่งใบสะเก็ดอะไรก็ตาม ท่านให้ปฏิบัติสูงขึ้นไปเรื่อยๆในชีวิต ใครที่หยุดอยู่ สิ่งที่เป็นเปลือกเป็นกระพี้ ท่านเปรียบเหมือนคนข้ามแม่น้ำด้วยแพ ข้ามแม่น้ำด้วยแพเนี่ย เราก็เอาไม้เอาเถาวัลย์เอาหญ้าเอาอะไรต่างมาผูกเป็นแพเพื่อข้ามฝั่ง พอไปถึงฝั่งแล้ว แทนที่ จะทิ้งแพ เอาไว้เดินขึ้นบกไปสู่เป้าหมายเปล่าแบกแพไปด้วย เอาไปอวดเขา หลายคนนี่เป็นคนดีมีศีลธรรมอะไรอวดโชว์ แต่งชุดโชว์ด้วย ที่นี่ไม่ทำเนาะ เคร่ง ไปติดอยู่แค่นั้นน่ะ ฉันนั่งปฏิบัติฉันเคร่งฉันอะไรต่างๆ เพื่อ โฆษณาเพื่อโชว์ตัวเอง ประเด็นก็คือเราไปติดอยู่แค่นั้น ท่านให้สลัด ให้พ้นแล้วก็ข้ามไปแล้วก็ไปต่อ ประเด็นอยู่ตรงนี้ พระพุทธศาสนาไม่ได้บอกว่าอย่ามีศีลอย่ามีสมาธิอย่าหาปัญญาให้มีแต่สลัด ดิ้นหลุด แล้วก็หลุดพ้น ไม่ได้บอกว่าอย่าหาทรัพย์ อย่าหาเงิน อย่าหาชื่อเสียง แต่อย่าไปติดอยู่แค่นั้น มีเงินมีทรัพย์แล้วกอด อยู่แค่นั้นเนี่ย ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์เลยท่านก็ตำหนินะ มีเงินมีทองหามาแทบตาย เอาไปทำอะไร มีชื่อเสียงได้รางวัลได้เกียรติยศ ภูมิใจอยู่แค่นั้น เพื่ออะไร คำว่าเพื่ออะไรคือคือมันต้องสูงขึ้นไปลึกขึ้นไปไปถึงแก่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า เงินทองทรัพย์สินที่เราหามาเนี่ยต้องหามาด้วยความ สุจริตซื่อสัตย์สุจริต ด้วยธรรมะ แต่หามาแล้วอย่าไปเป็นทาสของทรัพย์นั้น คนที่เป็นทาสเนี่ยเหมือนกับอะไรเหมือนคนที่มีทองเท่าหนวดกุ้ง แล้วเป็นไง นอนสะดุ้งจนเรือนไหว นิดเดียวนะมันดิ้นกลัวจะหาย มีเอาไว้ใช้ เป็นประโยชน์ พระพุทธเจ้าบอกว่าใครที่มีทรัพย์มีสินแต่ไม่ได้ใช้เป็นประโยชน์เนี่ยมันเหมือนสระน้ำใสสะอาดอยู่กลางป่าลึก สัตว์ร้ายชุกชุมใครไปดื่มก็ไม่ได้ ใช้ประโยชน์อาบก็ไม่ได้ แล้วมีทำไม เพราะฉะนั้นเราหาทรัพย์สินมาแล้วด้วยสุจริตโดยชอบธรรม เลี้ยงตัวเองให้เป็นสุข เราไม่ได้เป็นทาสของมันมันต้องมารับใช้เรา เลี้ยงตัวเองเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรต่างๆ ก็คือแจกจ่าย ทำบุญในพระศาสนา ทำบุญ มีปัญญาเครื่องสลัดออกนี่ตรงนี้คือวิมุตติแหละ นิสรณปัญญา มีปัญญาเครื่องสลัดออกบริโภคทรัพย์นั้น เห็นไหม มีเงินมีทองท่านไม่ได้ตำหนิ แต่เราจะต้องบริโภคอย่างผู้มีวิมุตติ คือนิสรณปัญญา เป็นอิสระ เหนือสิ่งที่เรามีเราเป็น บางทีเนี่ยมันทุกข์มันเครียดจะฆ่าตัวตาย ทุกข์เพราะคนอื่น คุณเป็นทาสทางเขา บางคนบอกทำไมจะต้องไปฆ่าตัวตายเพราะบางคนตีจากทำไมไม่ไปฆ่ามันตาย เออนี่ก็คิดอีกแบบนึงนะมันก็เป็นทาสความคิดอยู่ดี ทำไมจะต้องมาแบกโลกมาเป็นทุกข์มาทุกเรื่องทุกราว พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ไม่ใช่หรือว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สอนพระโมคคัลลา พระโมคคัลลาปฏิบัติเท่าไหร่ก็ไม่บรรลุ นะ ก็จึง ถามพระพุทธเจ้าว่าสรุปให้หน่อย ลูกน้องมาบวชด้วยกันบรรลุเป็นพระอรหันต์หมดแล้ว เหลือแต่พระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตร เจ็ดวันแล้วยังไม่บรรลุเลยลูกน้องบรรลุหมดแล้วที่มาบวชพร้อมกัน ช่วยสรุปธรรมะให้หน่อย พระเจ้าก็สรุปว่า สัพเพธัมมา นาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรที่จะไปยึดติด คือไม่ควรจะไปเป็นทาสมัน ทั้งภายในและภายนอก ท่านพุทธทาสจึงแต่งกลอนว่า ยามจะได้ ได้ให้เป็น ไม่เป็นทุกข์ เรามีลาภมีเงินมีทองแต่ได้ให้เป็นมันจะไม่เป็นทุกข์ ยามจะได้ได้ให้เป็นไม่เป็นทุกข์ ยามจะเป็นเป็นให้ถูกตามวิถี ยามจะตายตายให้เป็นเห็นสุดดี ถ้าอย่างนี้ไม่มีทุกข์ทุกวันเอ่ย นิสรณปัญญา วิมุตติ ได้อะไรมาก็อย่าไปเป็นทาสของ ตำแหน่งของตรงนั้น คนที่ตั้งคำถามนี้คือพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย เป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจมากที่สุดในอินเดีย มีชีวิตหลังพระเจ้าปรินิพพานไปสองร้อยกว่าปี อินเดียเนี่ยแตกออกเป็นสิบหกประเทศในสมัยพระเจ้า ในยุคพระเจ้าอโศกพระเจ้าอโศกรวมเป็นประเทศเดียวกัน ตีตะลุยไปทั่วเลย เป็นดินแดนที่ใหญ่ที่สุดกว่าอินเดียในปัจจุบันด้วยเพราะมันรวมบังคลาเทศ อัฟกานิสถานปากีสถานเป็นอาณาจักรของพระเจ้าอโศกยิ่งใหญ่ขนาดไหนท่าน ตอนที่รบอ่ะยังไม่ได้เป็นพุทธยังไม่นับถือพุทธศาสนา ก็รบไปเพื่อความยิ่งใหญ่ไง สะใจไงมีอำนาจ พอรบแล้ว สลดใจตอนที่ไปถึงแคว้นกลิงคะ แคว้นกลิงคะนี่ รัก เมืองบ้านเกิดไม่ยอมเป็นทาส พระเจ้าอโศกสู้ตายถวายชีวิตเป็นแสนคน พระเจ้าอโศกจารึกไว้บันทึกไว้ในศิลาจารึกของพระเจ้าอโศก ไปเห็นศพคนตายในแคว้นแคว้นกลิงคะเป็นภูเขาเหล่ากา สลดพระทัย ชัยชนะที่ได้มาบน กองเลือดนี้มันมีค่าอะไร เริ่ม หยุดคิด แล้วหันเข้าหาศาสนา สลดพระทัย ได้ฟังเทศของสามเณรนิโครธนับถือพุทธศาสนา และได้คำตอบ อาณาจักรยิ่งใหญ่อำนาจมหาศาลนี่เพื่ออะไรนะ กิ่งและใบเนี่ย ของชีวิตเนี่ย เอามาทำอะไร บางคนก็บอกมันไม่มีคุณค่า ลาออก ไปบวชเป็นฤาษีไปบวชเป็นพระ แต่พระเจ้าอโศก ใช้นิสรณปัญญา ปัญญาที่ทำให้คนตนเองเป็นอิสระจากอำนาจยศลาภอำนาจวาสนา พระเจ้าอโศกเขียนไว้ในศิลาจารึกว่า อำนาจวาสนา ยศถาบรรดาศักดิ์เงินทอง มันจะไม่มีประโยชน์อันใด ถ้าเราไม่ใช้บูชาธรรมะ ถ้าเราไม่ใช้เพื่อประโยชน์ ของคนจำนวนมาก มาเก็บมากองเอาไว้ทำอะไร เพราะฉะนั้นพระเจ้าอโศก เมื่อมีอำนาจและทำอะไรอันดับแรก ห้ามฆ่าสัตว์บูชายัญ ฉันมีอำนาจ แล้วเห็นสัตว์เนี่ยถูกฆ่าตายเนี่ย บูชายัญเพราะศาสนาพราหมณ์เนี่ยพอมาเป็นพุทธเลิกฆ่าสัตว์บูชายัญ เป็นเหตุให้คนอินเดียทุกวันนี้ครึ่งประเทศนะ เป็นมังสวิรัติ มาจากพระเจ้าอโศกเนี่ยสั่งห้ามกินเนื้อสัตว์กี่ประเภทไล่มาเลยในจารึก เป็นนิสัยของคนทั้งประเทศเป็นพันล้าน มาจากพระเจ้าอโศก นี่คือมรดกของท่าน สร้างโรงพยาบาลให้คนยังไม่พอพระเจ้าอโศกสร้างโรงพยาบาลให้สัตว์อโลคยศาลา เป็นแบบอย่างให้ธรรมราชาพระเจ้าแผ่นดินเอาแบบพระเจ้าอโศกกันทั่วโลก พระเจ้าชัยวรมันที่ปกครองกัมพูชาหรือเขมรก่อนที่ เป็นราชเป็นองค์สุดท้ายก่อนที่กุสุโขทัยจะเกิดเนี่ย ได้สร้าง โอสถศาลาหรือโรงพยาบาลเนี่ยตั้งแต่นครวัดนครธมไล่มาถึงปราสาทเมืองสิงห์ เรียนแบบพระเจ้าอโศก รวยมีอำนาจและทำอะไร สวัสดิการสังคมสงเคราะห์ ให้ทาน ทำบุญทำทาน เป็นบริษัทก็ ซี เอส อาร์ จัดเทศ เป็นต้น พระเจ้าอโศกบอกว่าไงอีก อย่าไปเที่ยว มีเงินมีทองอย่าไปเที่ยวสนุกสนานจัดมหรสพกัน ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ อย่าเอาแต่เข้าช้อปปิ้ง นู่นสมัยพระเจ้าอโศกนะ แล้วพระเจ้าอโศกชวนไปเที่ยวที่ไหนท่าน ธรรมยาตรา ไปไหว้ น้ำ